คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มีในเกม Super X ค่าย พี พี นะครับทุกคนมาในทุน เก้าร้อย เนาะมา bet เก้าไปก่อนเลยไหมครับทุกคนก็ในตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในเวลา ห้าโมงสามสิบแปด นะครับทุกคนแต่ก็เพิ่งมาลงนะครับทุกคน <laughs> โอเค มาดูกันนะวันนี้เราจะได้ลุ้นคูณสูงสุดเท่าไหร่นะครับทุกคนก็อย่างที่ผมบอกเกมนี้ยังไงผมก็ต้องได้เล่นนะอาทิตย์หนึ่งนี่สัก สองสาม รอบก็ยังดีนะครับก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์หรรษานะครับสุดวันสุดสัปดาห์เนาะโอเคดอกนี้ปาไปก่อนเลยครับทุกคนเมกาไปที่สองร้อยเก้าสิบสองเอาวะมาแบบนี้มายังไม่เคยได้เพชรเลยนะครับทุกคนได้เพชรแบบเต็มเต็มหน้าหรือว่าประมาณสี่ช่องอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่เคยได้เลยมีแต่ได้ตัวอื่นนะครับแล้วก็เคยได้แค่ทองไปเนาะแต่ว่าเพชรนี่ไม่เคยเลยนะครับทุกคน scatter เกือบมายังไงเอ่ยบางทีลงก็ลงง่ายนะเกมนี้กดแต่เขาชอบให้เรากดเทอร์โบแล้วก็เรียบร้อยครับเข้า feature นี้ feature คูณนะเขาชอบให้เรากดเทอร์โบกดกดกดอันเนี้ยปั่นเร็วๆอ่ะทุกคน <laughs> ติดอ่างทำไมครับเนี่ย <laughs> โอเคคูณห้านะทุกคนก็เอา bet bet ไปคูณนะครับได้ไปที่สี่สิบห้านะครับไปต่อดิอืม scatter มาแค่สองบางทีบทจะลงยากก็ยากเลยนะ scatter เกมนี้จะง่ายก็ง่ายเหลือเกินนะครับเกือบมาไปครับยังไม่มานะมันต้องคอยกดเขาเรียกอะไรอะกดค้างอะทุกคนให้มันเร็วหมุนเร็วอย่างเงี้ยนะโอเคเข้า feature คูณครับวันนี้เราจะได้คูณไปที่เท่าไหร่บ้างโอ้โหอ่ะยังดีนะคูณยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบสองนะครับรวมกันก็รางวัลไหนไปอีกนะครับทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครับผมโอเคยังไม่ลงไปจากทุนนะทุกคนกำไรก็นิดเดียวเองนะครับทุกคนตอนนี้จัดไปโอ้โหเพชรขาดช่องเดียวช่องสามผมอยากจะรู้จริงๆเลยใครเคยได้เพชรบ้างไหมครับเกมนี้ค่า feature คูณสองไอ้คูณอีกแล้วนะครับมาแค่สองแถวตลอดเลยนะทุกคนหืมดอกนี้คูณพันคูณร้อยมาเอ้ยหลักพันหลักร้อยมาแต่หลักหน่วยกับหลักสิบไม่มานะครับทุกคนไม่งั้นได้คูณพันแน่ๆผมเองก็เล่นหาคูณพันนะทุกคนเพิ่ม bet ดีกว่าตอนนี้อ๋อกดไม่ไปแล้วอะเอา bet จะเอา bet สิบห้ามีไหมอะมีสิโอเค bet สิบห้าแล้วครับทุกคนไปครับ ยังอยู่ในกำไรอยู่นะทุกคนตอนนี้ เอ้าทำไมมันผมปรับผิดหรือเปล่าเนาะเพิ่มยังไงเนี่ย โอ้โหได้เพชรนิดเดียวครับทุกคน ยังแพงเลยนะได้เป็นร้อยเลยอะ นี่ถ้าเต็มหน้านี้ผมว่าแตกนะยิ่งกว่าตัวคูณอีกทุกคน ไปต่อรัวไปดิรัวไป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 อีกครับ ห่างไกล scatter เหลือเกินโอ้โหเข้า feature คูณนะครับทุกคนมาแค่แถวเดียวนะรอบนี้ สองพัน หรือเปล่าแค่คูณสอง <laughs> โอ้โห ผมนี่ไม่อยากจะลุ้นเลยนะตัวคูณพันเนี่ยหลักพันนี่ยากมากเลยนะ ผมเองยังไม่รู้ว่ามีใครเคยได้หรือเปล่านะครับ ก็ได้มากสุดไปก็ตอนนั้นมันเท่าไหร่อ่ะแค่เก้าสิบคูณเก้าสิบกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน โอ้โหเหลือเจ็ดร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เฮ้ย scatter มาหรือเปล่าแล้วก็ยังไงตรวบก็ให้ไม่มานะครับทุกคนโอ้โห อย่างลุ้น เกมนี้นี่ถ้าได้คูณพันเมื่อไหร่นี้ผมก็จะเป็นอะไรที่สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะทุกคน <laughs> เพราะว่าตั้งไว้ว่าอยากจะได้คูณพันนะ จะเล่นจนกว่าจะได้นะครับทุกคน ใส่มันจะต้องรัวไปอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอเคได้มงกุฎหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ มงกุฎอีกแล้ว มงกุฎนี่ก็แพงนะครับทุกคน เพชรมงกุฎอะไรพวกนี้แพงหมดเลยนะ ไหลเลยไหลยับยับเลยตอนนี้ รัวไปดิครับ ชึบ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  ยังไม่มา เอามาแล้วครับทุกคน bet สิบห้านะครับ scatter รอบนี้ ขอคูณหนักๆนะทุกคนมา สามพัน หรือเปล่าโอ้โหคูณสามสิบ ดอกแรกก็สวยแล้วทุกคนสวยอยู่นะ สามสิบ สี่สิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเอ็ดคูณเจ็ดสิบสองครับรอบนี้ทั้งหมด ตวบเข้าให้ หนึ่งพันแปดสิบ ครับทุกคนเซนสเตชันแนว มา ผมเองว่าไม่ลุ้นคูณพันแล้วตอนเนี้ย เอาให้รอดไปก่อนนะทุกคน เข้า scatter ก็พอใจแล้วครับสำหรับเกมนี้ <laughs> ถือว่าไม่เกลือมากนะ โอเคยังได้อยู่ครับรอบนี้รวมทั้งหมดคูณสิบนะทุกคนก็ได้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เอา bet ไปคูณนะใครที่เป็น ผู้เล่นใหม่หรืออาจจะเป็นผู้ชมใหม่เนี่ยนักปั่นมือใหม่เนี่ยก็คือจะเอา bet นะครับเกมนี้เอา bet มาคูณเนาะ สมมติว่าอันนี้คูณสิบเอ็ดทั้งรวมทั้งหมดแล้วก็เอาสิบห้าคูณสิบเอ็ดอย่างนี้นะครับทุกคน โอเคเป็นพันห้าแล้วครับทุกคนตอนนี้โอ้โหยังสวย หมดยังครับเนี่ยนี่กี่รอบแล้วเนาะ จัดมาอีกร้อยหกสิบห้า อันนี้มันเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ๋อหมดแล้วครับทุกคนก็รางวัลชนะไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะครับทุกคนตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเราลองปั่นดูเนาะมันกดดูไม่ได้อะมันไม่หยุดสักทีเนี่ย สองพัน แล้วครับทุกคนพอดีกว่านะเดี๋ยวถอน สองพันสองร้อย แล้วกันถ้ามันไม่เพิ่มนะทุกคนแต่ถ้าเพิ่มก็ เราจะถอนเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ มาดิได้ถอนเฉย เพราะเกมนี้ผมได้ถอนบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคเอ้า ได้เพชรมาอีกนะทุกคนนั้นไปต่อเอ้า ถอน สองพันสามร้อย แล้วกันครับทุกคน เศษสิบห้าพอดีเลยนะโอเคก็พอเท่านี้นะครับทุกคนคูณพันเดี๋ยวเอาไว้ลุ้นอีกนะทุกคนเดี๋ยวมันจะลดไปมากกว่านี้เราเอากำไรไว้ก่อนนะครับทุกคนโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็บายครับผม